ธนาคารในประเทศไทยเผชิญกับการเติบโตที่แข็งแกร่ง แต่ความท้าทายก็ยังคงอยู่ สิบเอ็ด แบงก์เปิดงบประมาณไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และผลกำไรของแต่ละธนาคารก็เปิดเผยความเป็นไปได้ที่น่าสนใจ กำไรรวมของ สิบเอ็ด แบงก์ขยายตัว สิบสามเปอร์เซ็นต์ การเปิดงบประมาณไตรมาสที่ สาม แสดงถึงกำไรรวมของ สิบเอ็ด แบงก์ที่ขยายตัวถึง เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปด ล้านบาทโตขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผลกำไรรวม เก้า เดือนเพิ่มขึ้นเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลกำไรที่น่าพึงพอใจ ผลกำไรของแต่ละธนาคาร ธนาคารกรุงไทย KTB กำไรสุทธิไตรมาส สาม อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และกำไรสะสม เก้า เดือนเพิ่มขึ้น หกจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ธนาคารกรุงเทพ บี บี แอล กำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ธนาคารกสิกรไทย เคแบงก์ กำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ธนาคารไทยพาณิชย์ SCB กำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา เบ กำไรสุทธิ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ธนาคารทหารไทยธนา ที ที บี กำไรสุทธิ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ธนาคารทิสโก้ ทิสโก้ กำไรสุทธิ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ธนาคารเกียรตินาคินคินภัทร เค เค พี กำไรสุทธิ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่ม Land and House เอช เอฟ จี กำไรสุทธิ เก้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ซิม กำไรสุทธิ แปดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามร้อยหกสิบหกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ แม้กำไรสะสมลดลง สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การตั้งสำรองและหนี้เสีย การตั้งสำรองของธนาคารในไตรมาสนี้มีการเพิ่มขึ้นในบางแบงก์เช่น ธนาคารกรุงเทพเพิ่ม สิบแปดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และ เค เค พี เพิ่ม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ในงวด เก้า เดือนการตั้งสำรองรวมของทั้ง สิบเอ็ด แบงก์ลดลง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนส่วนหนี้เสียรวมยังคงเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาท ภาพรวมของระบบการเงิน ผลกำไรของธนาคารในไตรมาสนี้สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของระบบการเงินในประเทศ แม้ในบางธนาคารจะมีการเพิ่มต้นทุนเงินฝาก และคุณภาพสินเชื่อแต่ก็ยังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แนวโน้มการเติบโต ผลกำไรไตรมาส สาม หกสิบแปด แสดงให้เห็นถึงการเติบโตที่ต่อเนื่องของธนาคารในประเทศ โดยเฉพาะธนาคารขนาดใหญ่ ซึ่งยังคงเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่ท้าทายยังคงมีอยู่ การเติบโตของธนาคารในประเทศ อาจเกี่ยวข้องกับสภาวะเศรษฐกิจทั่วไป การตั้งสำรอง และการจัดการหนี้เสียก็เป็นสิ่งที่ควรติดตามอย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามผลกำไรของ สิบเอ็ด แบงก์ในไตรมาสนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบรรลุเป้าหมายทางการเงินทั้งในสภาวะเศรษฐกิจที่เติบโต และในสภาวะที่มีความท้าทาย และนี่คือสิ่งที่คุณคิดว่าสำคัญ การเติบโตของธนาคารในประเทศไทย เป็นการสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของระบบการเงินแต่การเติบโตนี้อาจมาพร้อมกับความท้าทายในการจัดการต้นทุน และคุณภาพสินเชื่อคุณคิดว่าธนาคารในประเทศจะสามารถรักษาการเติบโตนี้ได้อย่างยั่งยืนในภายหลังหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง